มาเด้อ มาเด้อ ใครอยากกินขนมครกต่างแดนพี่น้องเอ้ย มาทำขนมครกด้วยกันจ้ะ แป้งทำขนมครกเนาะพี่น้องเนาะ แบบสะดวกสบายส่งออกต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ใส่ลงไปในโถจ้ะ จะเอามากเอาน้อยเนาะจ้ะเนาะ แป้งทำขนมครก เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่น้ำตาลเด้อพี่น้อง จะเอาหวานมากขนาดไหนก็แล้วแต่ชอบเนาะจ้ะเนาะ เสร็จแล้วใส่เกลือลงไปจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ให้มันรสชาติแบบว่ากร่อยๆ จักหน่อยจ้ะ แล้วก็ใส่กะทิพี่น้องเอ้ย ต่างประเทศไม่มีหัวกะทิ ไม่มีหางกะทิเนาะจ้ะเนาะ มีแต่กะทิกล่องจ้ะ ป้ากวางก็ใส่ลงไปหนึ่งกล่องเนาะพี่น้อง ทำประมาณครึ่งโถจ้ะพี่น้องจ๋า ทำไม่หลายจ้ะ กินคนเดียว คนให้เขาเข้ากันเด้อพี่น้องเอ้ย กว่าจะเข้ากันก็คนประมาณ 10 นาที 20 นาทีโน่นละจ้ะ เพราะว่าให้แป้งมันเข้ากับกะทิเนาะจ้ะเนาะ เข้ากับเครื่องผสมต่างๆ จ้ะ ไม่ให้มันเป็นเม็ดเด้อพี่น้องเด้อ ใช้แป้งทำขนมครกก็สะดวกสบายพี่น้องเอ้ย สมัยก่อนต้องมานั่งโม่เม็ดข้าวเด้อจ้ะเด้อ ใครทันเบิ่งโม่เม็ดข้าวทำขนมครกนะ ป้ากวางทันเนาะค่ะเนาะ เอาเสร็จแล้วใส่น้ำเปล่าใสสะอาดลงไปผสมจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เขาจะได้ไม่แข็งจนเกินไปจ้ะ คนไปเรื่อยๆ พี่น้อง คนไปคนไปให้เม็ดแป้งเขาแตกตัวเนาะค่ะเนาะ ให้เขาเป็นน้ำเนื้อเดียวกันจ้ะ นี่นะคะ คนไประยะหนึ่งก็จะเป็นลักษณะนี้ ความข้นก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยแล้วจ้า ป้ากวางก็คนประมาณ 15-20 นาทีเนาะค่ะเนาะ ชิมดูจ้ะ เอารสชาติไหน ทำขนมครกใช้ไฟกลางถึงไฟอ่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่พิมพ์ลงไปจ้า เสร็จแล้วใส่น้ำมันพืชเนาะจ้าเนาะ น้ำมันพืชเนี่ยใส่ลงไปทุกหลุมให้ทั่วเลยพี่น้อง เพราะว่าเวลาที่เราแคะขนมครกมันจะได้ไม่ติดพิมพ์เนาะจ้าเนาะ ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็หยอดลงไปเลยพี่น้อง ไม่ต้องหยอดล้นเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวเราจะใส่หน้าขนมอีกทีหนึ่งจ้ะ นี่หยอดลงไปให้ครบเลย หน้าขนมป้ากวางก็จะใช้หอมเนาะจ้ะเนาะ หอมหั่นจ้ะพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วก็ข้าวโพดต้มจ้ะ แล้วแต่ว่าใครจะใส่อะไรเนาะพี่น้อง ปิดฝาเนาะจ้ะเนาะ เปิดมาสักพักหนึ่งเราจะเป็นลักษณะแบบนี้ สุกไปแล้วครึ่งซีกเนาะค่ะ อีกกลางๆ ก็ยังไม่สุกเท่าไหร่ ก็ใส่หน้าลงไปเลยค่ะ ใส่หอมเนาะ แล้วก็ใส่ข้าวโพดจ้ะ ใครมีเผือกต้มก็ใส่ได้นะคะ อร่อยจ้ะ นี่นะคะ กลางๆ เขาจะยังไม่สุกเด้อพี่น้อง เขาจะค่อยๆ สุกจากข้างนอก เพราะฉะนั้นอย่าใช้ไฟแรงจ้ะ ถ้าใช้ไฟแรงตรงกลางจะไม่สุก มันจะไหม้ซะก่อนพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วก็มาปิดฝาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ใกล้สุกแล้วเราก็ดูขอบของเขาพี่น้อง ว่าขอบของเขาเหลืองไหม ถ้าขอบเหลืองก็แสดงว่าสุกแล้ว ตรงกลางนี่ปริ้นไหม น้ำปริ้นหรือเปล่า ถ้าน้ำปริ้นก็คือยังไม่สุกจ้ะพี่น้อง ป้ากวางก็จะเอาน้ำมันทาขอบๆ จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เขาจะได้แบบว่าแกะง่ายๆ จ้ะพี่น้องจ๋า ค่อยๆ ผัด ค่อยๆ ให้เขาค่อยๆ หล่อนออกมาเวลาแคะ ช่วงรอก็กินเม็ดข้าวโพดไปจ้ะ ของต่างแดนนี่ข้าวโพดกระป๋องนี่เขาต้มมาให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย หากินสะดวกสบายอยู่จ้ะ นี่ก็จิ้มๆ ไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ สุกหรือยัง สุกแล้วค่ะ ไม่ปลิ้นแล้วก็คือใช้ได้ ไม่ติดกระทะด้วยนะพี่น้องเอ้ย ไม่ติดพิมพ์จ้ะ หล่อนดีแท้ๆ ดูข้างล่างสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ แหม อยู่ต่างแดนได้กินถึงขนมครกแกเอ้ย เอาสูตรนี้ของป้ากวางไปใช้เด้อจ้าเด้อ ใครอยากกินขนมครกอร่อยๆ แซ่บๆ ตรงนี้ยังไม่สุกเท่าไหร่ค่ะ ตรงกลางยังไม่สุก ป้ากวางก็เปลี่ยนหลุมเนาะจ้ะเนาะ หลุมตรงกลางไฟมันจะดีกว่าจ้ะพี่น้อง จิ้ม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 ดูดู แหม ใส่น้ำมันพืชนะคะ อันไหนที่ว่าแคะออกมาแล้วเนาะ เขาจะได้ใหม่ๆ เนาะค่ะเนาะ นี่งามไหมแกเอ้ย ใหม่ๆ ด้วยนะคะ กำลังดี สีสันสวยงามพี่น้องเอ้ย ตรงกลางก็ไม่ปิ้น แหม โอ้ ร้อนๆๆๆๆ อุ้ย อร่อยคักแท้ๆ พี่น้อง หอมมันหวานชื่นใจ อุ้ย แหม มาเด้อแกเด้อ พี่น้องเอ้ย หอมหอมพี่น้อง ยิ่งใส่หอมเนาะ หอมแท้ๆ แกเอ้ย หอม หวานมันพี่น้อง กร่อยๆ สุดยอดจ้ะ หาอยู่หากินต่างแดนพี่น้องเอ้ย ขนมครกยังได้กินเลยแกเอ้ย ควันหุยๆ กินร้อนๆ จะอร่อยพี่น้อง ร้อน <laughs> ป๊าด ข้าวโพดจ้ะ พี่น้องเอ้ย อร่อย